724บรรดาสัญโยตสิบนั้นวิจิกิจชาสัญโยตเป็นไฉนปุตุชนเคลือบแคลงสงสัยในพระาศาสดาในพระธรรมในพระสงฆ์ในศิกขาในส่วนอดีตในส่วนอนาคตในทั้งส่วนอดีตและส่วนอนาคตในอิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปปน,นธรรม การเคลือบแคลงกลริยาที่เคลือบแคลงความเคลือบแคลงความคิดเห็นไปต่างๆนานา,นา,นาความตัดสินอารมณ์ไม่ได้ความเห็นเป็นสองแง่ความเห็นเหมือนทางสองแพรง่งความสงสัยความไม่สามารถจะถือเอาโดยส่วนเดียวได้ความคิดสายไปความคิดพ่าไป ความไม่สามารถจะยังลงถือเอาเป็นยุติได้ความกระด้างแห่งจิตความลังเลใจมีลักษณะเช่นว่านี้อันใดนี้เรียกว่าวิจิกิจชาสัญญอ